วัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ กับการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนปาทังก้านะคะเมื่อนี้น้องสมสิพามาเบิ่งการเจริญเติบโตนะคะ ของตั๊กแตน ปาทังก้านะคะ ที่อายุ สิบสี่ วันนะคะ หลังออกจากไข่นะคะ ตอนนี้การเจริญเติบโตนะคะ ก็คือที่สมวัดเมื่อกี้นี่ก็ โดยเฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งเนี่ยจะ มีขนาดอยู่ที่ สองเซนครึ่งนะคะ สองเซนครึ่ง อายุ สิบสี่ วันนะคะ น้องจะชอบแสงแดดมากนะคะท่านผู้ชม ยิ่งแดดจัดๆนี่ยิ่งแบบเจริญเติบโตได้ดีเนาะ แต่ว่าของน้องสมเนี่ยสิอยู่หลัง หลังห้องนอนนะคะ ก็คือน้องสมนี่สิมีแดดแค่ ช่วงเช้าฮอด ฮอด อ่า บ่ายโมงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะคะ บ่สามารถที่จะเอาน้องไปตากแดดข้างนอกได้นะคะ โตไวมากนะคะ ขนาดอยู่ในร่มนะ อยู่ในร่มซะส่วนมากนะคะ ยิ่งแดดบ่ออกนี่ก็ในร่มเลยค่ะ อยู่หลัง หลัง หลังบ้านนะคะ อาหารที่เอาให้นะคะ ก็สิเป็นใบกล้วยนะคะ ใบกล้วย แล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ตอนน้อยๆเขาสิให้เป็นชุดนี้เนาะ เป็นพวกหญ้าหวานอิสราเอล เพราะว่าหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยมีโปรตีนสูงนะคะ มีโปรตีนสูงนะคะ เราก็เลย ให้กินหญ้าหวานนะคะ โดยหลักๆเนาะ เพราะว่า สัตว์ตัวน้อยๆนะคะ มันต้องการ มันต้องมีการเจริญเติบโตนะคะ เพื่อให้การเจริญเติบโต ดีขึ้นนะคะ ดีมากๆนะคะ เราก็จะให้หญ้าหวานนะคะ สมก็เป็นเอเลี่ยนอีหลีนะคะท่านผู้ชม กินเก่งมากนะคะ ไปแล้ววันนี้มีการเข้าเวรเนาะ เดี๋ยวน้องสมไปเข้าเวรก่อนนะคะ เดี๋ยวสีมาอัปเดตของที่สองให้เบิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ กับการ เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ มือใหม่เลี้ยงตั๊กแตนนะจ๊ะ